อ่าเรื่องราวที่ประสบพบเจอมาเรื่องเพื่อนรักเป็นยังไงบ้างเรื่องนี้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับผมเมื่อย้อนกลับไปน่าจะสิบสิบปีบวกๆเลยครับ
ครับ
ตอนนั้นผมเรียนอยู่ปวชนะครับเรียนช่างนะเรียนช่างเรียนเรียนเทคนิคปวชปีสองนะฮะซึ่งผมก็จะมีเพื่อนในกลุ่มในห้องเนี่ยในในแผนกเนี่ยประมาณสามสิบหรือประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดคนบวกลบก็ไม่เกินสามสิบนะเท่าที่จำได้ซึ่งทุกคนก็จะสนิทสนมกันดีนะครับก็เป็นนักเรียนช่างด้วยกันใช่เราก็มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่จะเที่ยวรับเที่ยวส่งผมอยู่ตลอดก็คือเราจะไปโรงเรียนด้วยกันเพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยจะเป็นทางผ่านที่จะต้องไปโรงเรียนนะฮะก็จะมีอ่ากลุ่มเพื่อนๆนะครับแต่ว่าคนเนี้ยคือชื่อชื่อ
ครับ อืม
X เนี่ยเขาเป็นเพื่อนเพื่อนค่อนข้างสนิทสนิทกันกันมากมันก็จะเลี้ยวมาโรงเรียนแต่ละครั้งก็จะแวะมารับก่อนนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคือผมมีมอเตอร์ไซค์ที่บ้านเนี่ยคันเดียวซึ่งซึ่งก็เอาไว้ที่เอาเอาไว้ให้บ้านเขาใช้ที่บ้านใช้นะครับทีนี้เพื่อนมันก็เออมันก็ผ่านมามันก็มารับก็จะรับไปโรงเรียนขากลับก็จะกลับมาด้วยกันก็จะรับส่งกันไปตลอดจนแบบตั้งแต่ตั้งแต่ปีหนึ่งอ่ะยันปีสองอะครับมันก็รับผมมาตลอดก็เที่ยวสนิทสนมกันมาตลอดซึ่งอ่าคนที่เรียนช่างเรียนอ่าแผนกพวกเนี้ยมันจะมีส่วนใหญ่จะมีแต่ผู้ชายแล้วก็จะไม่จะไม่ได้จะไม่ได้เยอะมากก็จะสนิทกันตลอดไปไหนมาไหนก็จะไปเป็นกลุ่มด้วยกันตลอดนะครับอ่าก็นั่นแหละครับพอช่วงปีหนึ่งผ่านมาปีสองปีสองก็เริ่มฝึกงานแล้วอ่ะเริ่มฝึกงานเทอมสองทุกคนก็จะเริ่มแยกย้ายไปฝึกงานปกติก็จะไปด้วยกันแต่ว่าอาจารย์เขาก็จะอ่าแบ่งเป็นกลุ่มให้ให้ให้ไปหาประสบการณ์โดยที่แบบไปหาเพื่อนคนอื่นบ้างไปหาเพื่อนแผนกอื่นหรือว่าอ่าเพื่อนจากที่อื่นบ้างอย่าไปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มด้วยกันมากจะให้ไปหาเพื่อนให้หาประสบการณ์ในการฝึกงานเยอะๆ
อืม ครับ
ก็เลยต้องแยกกันไปเพื่อนเพื่อนผมไอ้เอ็กก็ไปกลุ่มนึงผมก็ไปอีกกลุ่มนึงก็แยกกันไปนะครับทุกคนก็ฝึกงานเสร็จกลับมานะครับฝึกงานเสร็จกลับมาตอนอาทิตย์แรก
อืม
นะตอนช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยทุกคนก็มาเรียนกันปกติหลังจากที่ฝึกงานกันมาเสร็จนะครับฝึกงานตอนนั้นประมาณสองเดือนเกือบเกือบสามเดือนมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
ครับ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังยังฝึกแบบนี้อยู่หรือเปล่าตอนนั้นมันเป็นหลักสูตรเดิมๆอะฮะช่วงที่ผมเรียนใช่ก็สนุกสนานกันไปครับช่วงนั้นฝึกงานทีนี้หลังจากฝึกงานเสร็จก็กลับมาเรียนในอาทิตย์แรกทุกคนก็มาเรียนกันปกติทุกคนก็มาเจอกันปกติก็เล่าแชร์ประสบการณ์กันเป็นไงบ้างฝึกงานนู่นนี่นั่น
อา ครับ
ทีนี้ก็นั่นแหละไอเอ็กไม่ได้มาคนเดียววันที่เปิดเรียนนะครับ
ครับ
นอกนั้นทุกคนก็มากันครบก็เลยเอ๊ะทำไมมันไม่มาเรียนวะวันนี้ทุกคนก็ก็ถามกันนะเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานสองสามเดือนก็ไม่มาไม่มาเรียนก็เข้าใจว่าวันนั้นที่ไม่ได้มาเนี่ย
อา
เป็นที่บ้านที่บ้านเพื่อนผมเนี่ยที่บ้านไอเอ็กเนี่ยมันเป็นประเพณีแข่งแข่งเรือ
อืม
อีสานบ้านผมจะทุกปีเขาจะจัดประเพณีบุญบุญแข่งเรือยาวอ่ะพี่
ครับ
บุญบุญแข่งเรือยาวก็คือเหมือนแบบมีฝีพายประมาณสิบคนขึ้นอ่ะที่แบบเรือยาวๆที่เขาแบบแข่งกันนะอะไรเงี้ย
อืม อะฮะ อา
ใช่ก็จะเป็นประเพณีที่จัดขึ้นทุกปีช่วงนั้น
ครับ
แล้วก็นั่นแหละฮะที่มันไม่ได้มาเพราะว่ามันไปเที่ยวแข่งเรือ
อืม อะฮะ
เออซึ่งงานแข่งเรือเนี่ยวัยรุ่นแต่ละกลุ่มแต่ละพื้นที่แต่ละตำบลเนี่ยมันก็จะมาเพราะว่ามันเป็นงานใหญ่นะฮะเขาก็จะส่งเรืออะไรเข้ามาประกวดก็จะมีเวทีหมอลำเวทีเครื่องเสียงอะไรเงี้ยก็เป็นงานใหญ่อะเนาะ
ครับ
กลางวันนะครับใช่ก็อ๋อก็เลยเข้าใจกันว่าอ่าเป็นบุญบ้านบุญประเพณีแข่งเรือบ้านมันมันเลยไม่ได้มาในตำบลเพราะว่าตำบลเขาก็ส่งเรือเข้าไปแข่งอ่าโอเคทุกคนก็ก็ผ่านไปก็ไม่ได้ติดใจอะไรปุ๊บอ่าเรียนไปสักประมาณครึ่งวันพี่ประมาณช่วงถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นเวลาบ่ายบ่ายบ่ายสามเกือบเกือบอ่าบ่ายสามก็มีเขาเรียกว่าครูประจำแผนก
อืมๆ อา ครับ
สาขาของผมเนี่ยที่เรียนช่างเขาก็เป็นเป็นเป็นคนดูแลในกลุ่มในในนักศึกษาในในแผนกนี้
อืม
แกก็เดินเข้ามาพวกคนพวกผมก็นั่งเรียนกันปกติแต่ว่าเหมือนเหมือนจะขอแทรกเวลาเข้ามาเพื่อเพื่อประกาศอะไรสักอย่าง
ครับ
ก็เดินเข้ามาขอขอคุยกับเพื่อนๆในห้องนะฮะ
ครับ
อ่าก็ทำพอดีเขาก็เดินเข้ามาพอดีอาจารย์มีเรื่องมาแจ้งนะอะไรเงี้ยทุกคนก็อ่านั่งฟังว่าอะไรเกิดอะไรยังไงเรื่องอะไรพอดีครูได้เพิ่งรับสายจากจากผู้ปกครองในอ่าเอกชัยนะฮะไอเอกกันแหละ
อืม ครับ
นะครับอ่าเอกโดนโดนยิงนะ
อืม
ทุกคนแบบทุกคนคือตกใจ
อือ ๆ
ใช่แต่ว่าแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้คิดว่ามันมันเป็นอะไรนะครับหมายว่าโดนยิงก็โอเคอาจจะแบบตีกันหรืออะไรเงี้ยก็ก็อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยอ่าคุณครูเขาบอกว่าโดนยิงที่หน้าผากนะทุกคนก็คือเพื่อนเพื่อนเราเสียแล้วอะไรเงี้ย
ครับ โอ้โฮ ครับ
คือละโอ้โหหลังจากที่อาจารย์พูดมาจบคำนี้ทุกคนแบบตกใจกันหมดทั้งห้อง
ครับ
คือผมต้องบอกว่าเอ็กเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีมากๆแล้วก็โดยโดยโดยที่รู้จักกันมานิสัยเนี่ยเขาจะไม่ใช่คนนักเลงหรือว่าเป็นคนที่แบบไปหาเรื่องใครนู่นนี่นั่นแต่เป็นคนที่รักเพื่อนนะแต่ไม่ใช่นักเลงใช่
อา อา ครับ อืม
อ่าก็มันก็พูดไม่ออกทุกคนก็แบบอ่าอารมณ์เหมือนแบบว่าเฮ้ย จริงเหรอวะเนี่ยอะไรเงี้ยพี่เพราะว่าเราฝึกงานเราก็ยังไม่ได้เจอกันทุกคนก็ฝึกงานแล้วแล้วมาเรียนวันแรกก็ก็รู้ข่าวแบบนี้เลยว่า
อืม
เอ็กโดน โดนยิงแล้วยิงที่กลางหน้าผาก
อืม ๆ
โอเค แล้วหลังจากนั้น เรียนเรียนคาบนั้นเสร็จก็คือประมาณสี่เกือบเกือบบ่ายสามสี่โมงเย็นทุกคนก็เลยตัดสินใจคือจะจะไป จะไปที่บ้านเอ็กเลยวันเย็นวันนั้นนะฮะวันนั้น
อืม ๆ ครับ
ก็ไปถึงที่บ้านก็เหมือนแบบเขาเขาก็เตรียมที่แบบก็ห่อศพเหมือนแบบเขาเรียกอะไรพี่รดรดน้ำศพเหรออะไรเงี้ย
อารดน้ำศพใช่ครับ
ใช่ครับ ไปถึงบ้านก็ ทุกคนก็น้ำตาไหลผมก็น้ำตาไหลวันนั้นก็จำได้แม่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 เอ็กอะก็ก็มา เล่าเรื่องราวรายละเอียดต่างๆให้ให้ให้เพื่อนๆในห้องฟังว่ามันเกิดแบบนี้แบบนี้เขาก็
ครับ อืม
ก็คือสรุปว่าอ่าที่โดนยิงเนี่ย เป็นเป็นกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
อือ ๆ
ซึ่งอายุยังไม่ถึงยี่สิบเลยครับประมาณสิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด
อ๋อ
ใช่ มันไปรับสารภาพกับตำรวจเนี่ยเพราะว่าเขาจับได้ว่า ไปเอาปืนของผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ผู้ใหญ่บ้านไม่แน่ใจว่าเป็นลุงหรือเป็นอานะ
อือ ๆ
ที่ที่เอามาเที่ยวงานเนี่ย
ครับ
ก็ค่อนข้างเกเรแหละไอ้คนเนี้ยก็
เออๆ
นั่นแหละครับก็ก็ ดำเนินการตามกฎหมายไปยังไง ก็ไปเปิด อ่าจำได้ว่าตอนเปิดดูหน้าตรงตรงหน้าผากอะพี่มันยังมันยังเป็นมันยังเป็นรูเหมือนรูกระสุนอะเพราะว่ามันมันมันกลางหน้าผาก
อะฮะ โอ้โฮ
ก็แบบ ผมนี่เอาจริงๆทุกวันนี้ยังจำได้ติดตาเลยภาพภาพวันนั้นที่ที่ไปเปิดที่ดูหน้าเพื่อนทุกคนก็ยังจำได้
ครับ อืม
ก็เสียใจก็ร้องไห้เสียใจกัน
อือ ๆ
มันมัน มันเป็นเพื่อนที่ดีเลยแหละเอกเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่ง
ครับ
อ่าก็หลังจากนั้นก็กลับ ช่วยงานเสร็จหมายถึงว่ารดน้ำศพอะไรเสร็จก็เอาศพ เข้าไปในโรงเย็นนะพี่เนาะ
อา ๆ ๆ
ที่ซึ่งแต่ก่อนเขาจะไม่ได้ที่บ้านอ่ะมันจะไม่ได้ไปไปไว้ที่วัดนะพี่อีสานจะเอาไว้ที่บ้านเลย
อืม ครับ
ใช่ทุกคนก็นั่นแหละคุยช่วย เรื่อง ถ้วยจานอะไรเงี้ยก็ก็จัดเรียงช่วยแม่ช่วยอะไรเสร็จ ก็แยกย้ายกันกลับมาที่บ้าน
เออ ๆ
ซึ่งกำหนดการเนี่ยมันจะมีสวดอภิธรรมมาสามวัน
อะฮะ
อืม พวกผมก็กลับมา ทุกคนก็ก็ก็เสียใจก็อยู่ในอารมณ์ที่แบบ ยังยังยังเฟลยังรู้สึกว่ามันมันมันเร็วเกินไป แล้วก็เพื่อนมันก็เป็นคนดีอ่ะมันมันไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้กับกับกับเพื่อน ผมก็กลับมาทุกคนก็ยังย้ายกลับมาก็วันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นก็ไปเรียนกันนะยังไปเรียนกันอยู่วันที่สองนะครับวันที่สองก็ยังไปโรงเรียนกันอยู่
อืมๆ
ซึ่งตั้งใจว่าวันที่สามวันสุดท้ายอาจจะตั้งจะรวมกลุ่มทุกคนไปส่ง
ครับ
ที่ที่บ้านที่นั่น เอ่อ วันที่สอง ก็คุณคุณครูแผนกหรือว่าในใน เขาเรียกว่าทั้งทั้งทั้งวิไลอ่ะเนาะพี่เนาะที่ที่มันสูญเสียนักเรียนเนาะเขาก็เป็นพวงหรีดพวงอะไรไปไปไว้ให้วันที่สอง
เออๆ อะฮะ ครับ
ใช่พวกผมพวกผมวันที่สองพวกผมไม่ได้ไปก็มาเรียนกันปกติแล้วก็กลับบ้าน
ครับ
ก็ตั้งใจว่าวันวันมะรืนอ่ะวันที่สามอ่ะก็คือจะไปส่งด้วยกันพร้อมกันทุกคนใช่
ครับ
ซึ่ง ซึ่ง อ่าแถวบ้านอ่ะถ้าถ้าเป็นตายโหงอ่ะเขาจะไม่เผา เขาจะเขาจะฝัง
อือ ๆ
พอพอพอครบ พอครบหนึ่งปีหรืออะไรเขาเหมือนจะขุดขึ้นมาทำพิธีอีกครั้งหนึ่งนะที่เขาว่าเหมือนเหมือนเขาบอกว่ามันเฮี้ยนถ้าเป็นผีตายโหงอ่ะ
ครับ ครับ
อันนี้แต่ละประเพณีแต่ละที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่แต่ที่บ้านเอ็กผมจำได้ว่า
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เผา
อา
ใช่ นั่นแหละก็คืนวันที่สอง กลับจากเรียนผมก็กลับมาก็ก็เล่าเรื่องทุกอย่างหมายถึงว่า แม่แม่แม่ก็ถามว่า เป็นอะไรถึงตายถึงอะไรเงี้ยก็เล่าให้แกฟังว่าโดนยิงอย่างเงี้ยแม่ผมนะครับแม่ผมเขาก็ถามก็
อือ ๆ ๆ
เออ แล้วเราเพราะว่าเอ็กเข้ามาที่บ้านบ่อยก็จะเห็นหน้าเห็นตาแม่ผมก็จะเห็นมารับตลอดอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วเล่าให้ฟัง คืนที่สองผม ผมนอนไม่ค่อยหลับ
ครับ
วันที่สองเลยมันผมนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าผมรู้สึก
อา
มันมัน มันแย่มากผมรู้สึกว่าผมแย่มากแล้วก็ มัน มันยังตั้งรับไม่จิตใจมันยังไม่ได้เข้มแข็งเพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังยังไม่ได้โตเป็นหนุ่มมากนะพี่นะ
อืม ครับ
ปวชเนี่ยมันสัก
เออ ๆ
สิบหกสิบเจ็ดได้มั้งตอนนั้นอ่ะ
อายังยัง ยังวัยรุ่น ยังแบบดูเด็กๆเออ
ใช่ใช่พี่ใช่ครับยังวัยรุ่นก็นอนไม่หลับ
ๆ ประมาณนั้นอา ครับ เออ
นอนไม่หลับคืนนั้นอ่ะแบบ เปิดทีวีผมออกมานอนข้างนอกมันก็เป็นห้องไม่ได้นอนในห้องนอนนะพี่ออกมานอนข้างนอกเปิดดูทีวีข้างนอก
อา ๆ
ซึ่งบ้านผมมันก็จะเป็นหน้าบ้านจะเป็นกระจกทั้งหมดเลยเป็นแผงกระจกเป็นประตูกระจกเนี่ย
อืม
นอนดูทีวี เปิดแล้วเปิดละครเปิดหนังแล้วก็นอนไม่หลับ ซึ่ง ทำไงดีก็ ก็เปิดทีวีไว้เลยเปิดทีวีไว้เลยจนจนไม่รู้ว่าหลับไปตอนไหนด้วยเหมือนกันวันนั้น
อา ครับเออ ๆ ๆ
ใช่ ก็เปิดทีวีก็ไม่รู้ว่าหลับไปตอนไหน มารู้สึกตัวอีกทีเนี่ย โอ้โห อ่าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะช่วงประมาณ ตีสามกว่าแล้วแหละ
อืม
ตีสามถ้าจำเวลาไม่ผิดนะครับตีสามก็กว่าเกือบเกือบสี่แล้ว
ๆครับ อืม
ผมสะดุ้งตื่นเพราะว่าเสียง มาเคาะเคาะประตูหน้าบ้านที่เป็นกระจกอะพี่
ครับ อืม ๆ
เคาะดังปั้ง
อุ๊ย
แล้วมันมาตามเสียงด้วยนะหมายถึงว่าเคาะไม่ได้แค่ไม่ได้แค่เสียงเคาะประตูอย่างเดียว
ครับ
เคาะแล้วแบบป๊อด
อุ๊ย
ปั้งป๊อดอย่างเงี้ย ใช่ คือโอ้โห ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วผมสัญชาตญาณของคนมันต้องหันไปมองที่เสียงอยู่แล้วแล้วมันเป็นเสียงที่ที่มันมีเสียงแบบว่าชื่อผมไง
เออๆ ครับ
เรียกผมด้วยไม่ใช่แค่เคาะเฉยๆผมหันกลับไปดู โอ้โหพี่
อืม
เป็นเป็นเงาสีดำตัวใหญ่แล้วก็เหมือนมองมาที่ผมเลย
อุ๊ย
ซึ่งม่านม่านหน้าม่านหน้าบ้านอ่ะมันไม่ได้ปิดสนิทวันนั้นอ่ะผมมองกลับไปนี่ผมเห็นชัดเจนเลย
โอ้โฮ
แบบเฮ้ย
เออ
คือความเป็นเด็กเราก็กลัวเราก็แบบเฮ้ยอะไรเงี้ยแบบตกใจ
อืม
หันกลับไปดูแบบ รู้ทันทีว่า เพื่อนมาหาแน่นอนยังไงก็เอ็ก
อืม ๆ
ซึ่งมันเป็นเงาสูงใหญ่แล้วมันแล้ว พี่นึกภาพแบบว่าเวลาเราไปเวลาเราไป ไปดูเป็นเป็นประตูกระจกใช่ไหมพอเราไม่เห็นเราต้องเอามือป้องข้างๆอ่ะพี่
อืมครับ เออ
มือป้องข้างๆดูว่ามีคนอยู่ข้างในไหมแล้วมันเหมือนเงานะมันทำอย่างนั้นอ่ะ
อุ๊ย <chuckles>
ใช่มันเงางั้นแล้วมองมันมันเหมือนมันมองมาที่ผมเลยผมหันไปดูเนี่ย
เออ
แล้วตกใจเราก็ร้องเสียงหลงอ่ะเฮ้ยอะไรเงี้ย
อะฮะ
แล้วมันก็หาย
อา
ก็เลยเข้าใจโอ้โอเค เอ็กมันมาหาผมแน่มันมามันมาแน่
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าเอ็กมา จะมาปลุกหรือว่าจะมารับไปโรงเรียนหรือว่าเอ็กจะมาบอกว่าอย่าลืมไปส่งกูนะมันมีอยู่สองประเด็น
ครับ ครับ
เพราะว่าผมไม่รู้ว่า อ่า อะไรนะเขาเรียกยังไม่รู้ตัวว่าตายหรือว่ารู้แล้วว่าว่าตายแต่ว่าอยากให้อยากให้เพื่อนไปส่งอย่าลืมไปส่งกูวันนี้นะอะไรเงี้ย
อือ ๆ ๆ เออๆอา เพราะไปรับไปส่งตลอด
ใช่ใช่เขาจะมารับมาส่งตลอด
อืมๆอา ๆ
แล้วตอนที่มารับมาส่งบางวันนะพี่ บางวันเนี่ยผมยังแต่งตัวไม่เสร็จมันก็จะชอบทำแบบเนี้ย
อ๋อ
หมายถึงว่าเอา เอามือมามาป้องที่หน้าแล้วมันยื่นหน้ามาส่องที่ที่ประตูหน้าบ้านอ่ะมึงเสร็จหรือยังอะไรเงี้ยพี่
เออ ๆ
แล้ววันนั้นว่ามันที่มันตอนที่มันเคาะกระจกเรียกผมที่ที่มันมาเป็นเงามันเป็นอย่างนั้นเลย
อื้อฮือ
ผมโอ้โหนี่ นี่คือประสบการณ์ที่ผมจำไม่เคยลืมแล้วมันเกิดขึ้นกับตัวผมจริง
อืม
นี่ใกล้เคียงกับคำว่านี่แหละผีหลอก
อืม ๆ
นั่นแหละหลังจากที่เงาหายไปผมก็นอนไม่หลับยันเช้าแล้วผมก็ผมตั้งสติหลังจากนั้นว่า เพื่อนเดี๋ยวกูไปส่งมึงแน่ วันนี้ทุกคนตั้งใจที่จะไปส่งมึงนะมึงไม่ต้องห่วงนะ
อืม ๆ
ไปสบายไปดีเพื่อนวันนี้ทุกคนตั้งใจที่จะไป
อืม ๆ
ผมก็ เปิดไฟเลย
เออ
<laughs> ก็กลัวด้วยแหละก็เปิดไฟก็
ครับ
ก็ อีกประมาณชั่วโมงกว่าๆก็สว่างแล้วก็หกโมงเช้าอย่างเงี้ยตีห้าหกโมงเช้า
ครับ อา
ก็มาเล่าให้แม่ฟังตอนเช้าแล้วก็บอกเพื่อนๆเขาก็บอกเออเอ็กมาหาแหละเพราะว่ามันเคยมารับมึงทุกเช้านี่มันก็คงมาแหละอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบรู้สึกว่า จนพี่คิดดูว่าตอนนั้นอายุสิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ด
เออ
ตอนนี้ประมาณสามสิบบวกๆแล้วผมยังไม่ลืมเรื่องนี้เลยและหน้าทุกอย่างผมจำมันได้หมด
อะฮะ
นั่นแหละครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นเป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นจริงๆกับตัวเรากับคำว่าวิญญาณกับคำว่าผี
อืม
ซึ่งผมไม่ไม่ไม่เคยเจอนะ
ครับ
นอกจากครั้งครั้งเนี้ยคือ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 เรื่องจริงที่มันเกิดกับผม
อื้อฮือ
ก็ทุกคนก็รวมตัวกันไปไปส่งเอ็ก
อืม ๆ
ก็ไปเอาเอาศพก็คือเขายกช่วยกันยกโลงยกอะไรก็เคาะเหมือนแบบเคาะบอกเพื่อนนะว่าเฮ้ยเพื่อนมาส่งแล้วนะอะไรเงี้ยก็ไปที่ป่าช้า
อา ๆครับ
แห่ขบวนกันไปที่ป่าช้าก็
อืม
ไปถึงทุกคนก็ช่วยกันขุดก็คือทำทุกขั้นตอนอ่ะพี่ว่าขุดหลุมแล้วก็เอาเอาเอาศพเอาโลงมาเนี่ยลงไป
อืมๆ
ฝังจนเสร็จพิธีการเรียบร้อยต่างๆนานา
อืม
เพื่อนๆทุกคนก็นั่นแหละครับอยู่ในเสียดายเสียดายเพราะว่าเอ็กเป็นคนดีเป็นคนดีแล้วก็เป็นคนที่กตัญญู
อะฮะ
ช่วยพ่อแม่ตุนนู่นนี่นั่นต่างๆไม่ใช่คนแบบเกเรไม่ใช่คนนักเลงอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้กับกับเพื่อน
อาๆ
อืม ใช่
โอ้โฮ
แล้วก็มันก็คงเป็นเป็นเป็นวิญญาณของมันจริงๆแหละที่มาหาที่ผมคิดนะก็คงจะเออใช่แหละมันอาจจะมาบอกให้เราไปส่งหรืออาจจะมาปลุกมารับเราไปโรงเรียน
อืม อืมๆ อืม ๆ
ใช่นี่แหละครับทุกวันนี้ก็ยังเวลากลับบ้านต่างจังหวัดกลับอะไรเงี้ยคือทางป่าช้าของของที่เอามันไปฝังเนี่ย
โอ้โฮ อืม
มันก็จะผ่านทางกลับบ้านผมด้วยนะเวลาเรากลับจากกรุงเทพเราเราผมก็จะมอง
อ้าว เหรอ
ไปที่ป่าช้าทุกใช่ครับพี่มัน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 ติดถนนเลยนะป่าช้าตรงนั้นอ่ะ
เออ เออ ๆ ครับ อืม
กลับไปเราก็เฮ้ยเพื่อนกูกลับบ้านนะอะไรผมผมผมจะบอกทุกครั้งเวลาขับรถกลับบ้านกับอะไรเวลาเห็นป่าช้าเห็นตรงที่ฝังมันน่ะหรืออะไรเรารู้ว่าตรงนี้เป็นป่าช้าของของหมู่บ้านมัน
อืม ครับ
เราก็จะพูดกับตลอดว่าเฮ้ยเพื่อนกูกลับมาบ้านนะอันเนี้ยปีใหม่สงกรานต์อะไรก็บอกมันตลอด
อืม
ก็ไม่รู้นะว่าตอนนี้มันไปเกิดไปอะไรยังแต่ว่าทุกครั้งเรากลับไปเราก็จะจะผ่านตรงนั้นเราก็จะบอกมันตลอดทุกปี
อืม
ใช่
อา
ก็นี่แหละครับเรื่องราวที่
เพื่อนรัก
เป็นเพื่อนรัก
อืมเพื่อนรักเพื่อนซี้กันเลยก็ว่าได้นะครับ
ใช่ เพื่อนรัก ใช่ครับ
เออ แล้ว
ก็
อืม ครับ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์โดยตรงของผมแล้วก็เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังจำได้ใช่
ครับ อืม อืม ๆ นะจะไม่ ฟไม่ ไม่เคยลืมเลือน
อืม
เพราะว่า
ไม่เคยลืมเลือน
ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้ประสบพบเจอกับคำว่าผี นะ
ใช่ครับกับคำว่าผี
เออ เออ <chuckles>
ก็เจอจริงๆประมาณนั้นเลยพี่ได้ได้
ครับ แล้ว แล้วคนอื่นเจอไหม ใน ในเวลานั้นน่ะ มี มีใครบอกไหมว่าเจอบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เห็นบ้าง เงี้ย มีไหม หรือเราคนเดียวเลย?
เท่าที่ผมจำได้เนี่ยมันมันมันมีผมคนเดียวนะ
เออ โอ้โฮ
ส่วนคนส่วนคนอื่นๆมันจะเป็นมันก็บอกว่าได้กลิ่น
อ๋อ
ได้กลิ่นที่บ้านได้กลิ่นแบบนั้นแบบนี้หรือไม่ก็ฝันฝันเห็นอะไรเงี้ย
ครับ อืมๆอา ๆ
แต่คนที่เจอมีผมคนเดียวเท่าที่คุยกันในกลุ่มอ่ะ
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกครับพี่มันเรียนด้วยกันมาปีหนึ่งอ่ะพี่ปีหนึ่งจนปีสองแล้วมันมารับผมที่ที่บ้านทุกวันแล้วก็มาส่งทุกวัน
อืมอืม อืมอืม
มันก็สนิทกันเยอะอ่ะสนิทกันมากอ่ะ
อืม
ใช่มันเหมือนทำเป็นกิจวัตรทำเป็นเรื่องที่มันต้องทำประจำอ่ะ
อืมอืม นะครับก็ทำนั่นแหละก็มันมันเหมือนแบบ
ใช่ นั่นแหละครับ
ผูกพันกันเนาะเออมันก็ต้องแบบ
ใช่ครับ
มาแบบอย่างเงี้ยเป็นเป็นประจำถ้าเขายังไม่รู้ตัวหรือว่าเขาอาจจะรู้แล้วแต่แบบมามาปลุกเรามาเรียกเราอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้แหละ
ใช่
เออ
เป็นไปได้เป็นไปได้พี่
นะเป็นไปได้ครับ
เป็นไปได้
อืมโอเคก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ฟังไปแล้วก็นึกถึงความรักแล้วที่เพื่อนมีให้กันนะฮะมันก็จะ
ใช่ครับ
เป็นลักษณะนี้นะครับอ่ะให้
มันมีทั้งความรักความห่วงทุกอย่างนะครับในนี้ใช่
อืม อ่าใช่ ครับ อ่ะโอเคนะฮะให้ฝากผลงานหน่อยนี่เอาเอาเอาอย่างแรกเลยเพลงที่ปล่อยออกมาตอนนี้ได้หลายแสนวิวแล้วนะสี่แสนจะจะห้าห้าแสนแล้วนี่ใช่ไหม้
<laughs> โอ ครับผมใช่ครับ
เออ นะฮะ
ก็ อ่าตั้งใจโง่ครับผมชื่อเพลงตั้งใจโง่ปล่อยในช่อง
อืม
YouTube ของป๊อดชัยชนะ
ครับ
ปล่อยได้สองเดือนครับพี่ยอดวิวตอนนี้สี่แสนหก สี่แสนเจ็ดนั่นแหละครับเกือบเกือบห้าแสนผมก็หวังให้ถึงสักห้าแสนแหละ
เออ อืม
ก็ฝากพี่ๆนะครับฝากพี่ๆแฟนคลับหรือว่าพี่ๆแฟนรายการอาณาจักรผีนักเล่าเรื่องทุกคนนะครับแฟนแฟนคลับพี่อาร์มนะครับไปช่วยกันฟังเพลงให้ผมด้วยนะครับตั้งใจโง่นะครับผม
อืมอืม อืมเห็นเห็นบอกว่าเพลงเนี้ยถ่ายแล้วถ่ายอีก
นะฮะ
ถ่าย
ใช่ครับ
เออมันยังไงมันซ่อต้องซ่อมต้องซ่อมเลยเหรอ <laughs> ถ่ายซ่อม
ต้องซ่อมพี่ถ่ายซ่อมไปสองครั้งเพราะว่า
เออ
อ่า คือคือ เอ็ม วี มันไม่มัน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 ไม่สอดคล้องกับกับเพลงสักเท่าไหร่ครั้งแรกอ่ะก็เลยต้องมาคุยกันว่าเฮ้ยพี่พี่ถ่ายตรงนี้เพิ่มเติมได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้ซ่อมง่ายนะพี่เพราะว่าผมต้องเดินทาง
ครับอืม
ไปไปที่ขอนแก่นตัวผมอยู่กรุงเทพ
อืม อ่ะ
ก็คือหลังอ่าถ่ายเสร็จวันแรกกลับกรุงเทพปุ๊บ อ่าไอคนที่ถ่ายโทรมาบอกเลยพี่พี่พี่ดูพี่ดู
ครับ
เอ็ม วี หน่อยว่ามันโอเคไหม
เออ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 
พอเราดูปุ๊บ มันยังไม่โอเคนี่อะไรเงี้ยมันมีจุดนิดๆน้อยๆ
เออ เออ
ก็เช้าขึ้นพี่พี่ผมผมกลับไปขอนแก่นเลยนะนั่งรถกลับไปที่ขอนแก่นอีกเลยนะเพื่อไปถ่ายเพิ่มไปถ่ายแก้
ครับ เออ เออ
ก็ถือว่าตั้งใจมากเพราะว่าเป็นเพลงที่ผมทำเองทุกขั้นตอนหมายถึงว่าตั้งแต่ตั้งแต่ได้ได้เพลงมาซื้อเพลงมาหาดนตรีซื้อทำดนตรี
อืม นะฮะ อืม
ทุกอย่างกระบวนการมันก็เลยต้องละเอียดนิดหนึ่งในการทำตั้งใจมากๆเพลงนี้ใช่
อืมนะฮะ
ครับ
เออก็เข้าไปฟังได้นะที่ช่องไหนติดตามได้ที่ช่องไหนฮะ
ป๊อดชัยชนะศึกวันดนเพลงครับผมในช่องในช่อง YouTube เลยครับ
อ่า YouTube ศึกอ่าป๊อดชัยชนะศึกวันดวลเพลงนะครับ
อ่า ใช่ครับแล้วก็พี่มีอีกหนึ่งผลงานครับตอนนี้กำลังถ่ายละครเรื่องผาแดงนางไอ
นะติดตามฟังได้เลย ครับ ถ่ายละคร เออนะฮะ
ครับผมทางช่องวันสามสิบเอ็ดตอนนี้กำลังถ่ายทำกันอยู่คาดว่าจะ on air ปีหน้าครับผม
ปีหน้า
นะ ปีหน้าเพราะว่าละครเรื่องหนึ่งมันก็ถ่ายห้าหกเดือนพี่มันค่อนข้างแบบอันนี้อยู่ใช่แต่ว่าผมก็ก็ฝากไว้ก่อนฝากให้พี่ๆเราติดตามไว้ก่อนนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดได้ชมกันแน่นอน
เออ เออเออเออ อืมอืม อืม
ไม่เกินต้นต้นปีใช่
เออเห็นมีพี่ไม้พี่ลมพรเล่นด้วยใช่ไหมเรื่องนี้
เรื่องนี้มีพี่ไม้พี่ลมพรมีพี่แคนแคนดี้ลากแกน
ครับ อ่า
มีตุ้มตามเดอะสตาร์ครับ
อ่าครับ
แล้วก็แล้วก็มีน้องเดียน่าโอ้ศิลปินเยอะครับหลายคนหลายคน
อืม อืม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 
สนุกสนุกครับเป็นตำนานเกี่ยวกับพญานาคครับเรื่องนี้
อ๋อเหรอ
ผาแดงนางไอ่ใช่ครับ
โอ้ยน่าติดตามนะ
น่าติดตามมากๆครับพี่
เออเออเออ แล้วแล้วแล้วพอจะทราบเวลาไหมว่าจะลงเวลาไหนพอจะรู้หรือยัง
<laughs> ทุ่มครึ่งครับ
ประมาณทุ่มครึ่งใช่ไหม
ใช่ครับละครหนึ่งทุ่มครับ
อืม โอเคนะฮะยังไงก็ฝากติดตามผลงานทั้งเพลงและก็ทั้งละครที่จะ
<laughs>
on air ปีหน้ากับเรื่องนี้ด้วยนะฮะที่
ใช่ครับพี่
อ่าป๊อตฝากไว้นะครับ
ใช่ครับ
โอเคนะฮะวันนี้ขอบคุณป๊อตชัยชนะมากๆเลยนะครับที่เข้ามาเล่าประสบการณ์สยองขวัญกันนะฮะ
ยินดีมากๆครับพี่อาร์มครับ
ครับ อืมโอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ